ปทส.นำกำลังตรวจยึดพื้นที่บุกรุกป่าและตัดไม้ที่ศรีสวัสดิ์@กาญจนบุรี จากการที่ชาวบ้านร้องเรียนไปยังพลตำรวจตรีมานะกลีบสัตบุตร ผู้บังคับการปทส.ว่ามีการบุกรุกและตัดไม้ในพื้นที่ป่าหมู่ที่สองตำบลด่านแม่แฉลบอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี หลังรับแจ้งจึงสั่งการให้พันตำรวจเอกภัทราวุธอ่อนช่วย ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปทส.พร้อมพันตำรวจโทพรเทพชุมแสงพันตำรวจโทคำนวณจันอนันต์ รองผู้กำกับการห้ากองบังคับการปทส.พันตำรวจโทมาโนช่างปรุงสารวัตรปทส.เร่งตรวจสอบข้อมูล ต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจเอกมานพสุทธิบุตร ร่วมบูรณาการสนธิกำลังกับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจสองบ้านสามหลัง หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ศรีสวัสดิ์ ศูนย์ป่าไม้กาญจนบุรี สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบราชบุรี ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้กาญจนบุรี ฝ่ายปกครองอำเภอศรีสวัสดิ์ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรศรีสวัสดิ์ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรด่านแม่แฉลบ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ และหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ไทรโยค ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ป่าถูกบุกรุกที่พิกัด สี่เจ็ด พี ศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดแปดหนึ่ง อี หนึ่งหกศูนย์สี่เก้าสองเก้า เอ็น บริเวณในป่าบ้านพุน้ำเปรี้ยวหมู่ที่สอง หมู่ที่สี่ ตำบลด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี พบมีการบุกรุกและตัดไม้จริง จึงร่วมกันตรวจยึด หนึ่ง พื้นที่ถูกบุกรุกจำนวนสองแปลง เนื้อที่ เจ็ดไร่ สามงาน เก้าสิบหก ตารางวา สอง ไม้กระยาเลยท่อน จำนวน สามสิบแปด ท่อน สาม อุปกรณ์ใช้ในการกระทำความผิด ห้า รายการ หนึ่ง เลื่อยโซ่ยนต์ขนาดเล็กสีส้ม บายาว ยี่สิบสอง นิ้วจำนวนหนึ่งเครื่อง สอง จอบ หนึ่ง อัน สาม เลื่อยโค้ง หนึ่ง ปื้น สี่ อีเตอร์ หนึ่ง อัน และ ห้า ปืนยาวแบบประจุปากจำนวนหนึ่งกระบอก โดยกล่าวหาว่ากระทำผิดตามพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบสอง ตรี เจ็ดสิบสี่ ทวิ ฐานผู้ใดทำไม้เจาะสับหรือเผา หรือทำอันตรายด้วยประการใดๆ แก่ไม้หวงห้ามต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ห้ามมิให้ผู้ใดก่อสร้างแผ้วถาง หรือเผาป่า หรือกระทำการด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า เข้ายึดหรือถือการเข้าครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่น กระทำผิดตามพรบเลื่อยโซ่ยนต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กระทำผิดตามพรบอาวุธปืน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบพลตำรวจตรีมานะกลีบสัตบุตร เปิดเผยว่า จากการที่ชาวบ้านร้องเรียนมีการบุกรุกแผ้วถางป่า และตัดไม้ในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี จึงสั่งการให้ กกห้า บกปทส.
ลงพื้นที่ตรวจสอบและพบมีการกระทำผิดจึงทำการตรวจยึดพื้นที่และไม้ของกลางรวมถึงอุปกรณ์ของกลางรวมห้ารายการนำของกลางและบันทึกตรวจยึดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรด่านแม่แฉลบดำเนินคดีตามกฎหมายคดีอาญาที่ ห้าทับหกห้า คดีตรวจยึดที่ ห้าทับหกห้า ปจว ข้อสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า